สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปพบกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรกลการเกษตรทั่วไป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ความทนทานและภาพลักษณ์ใหม่ของวงการเกษตรกรรมในอนาคต เมื่อแรกเห็น Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี สีขาวเงางามสะท้อนแสงไฟโชว์รูมอย่างหรูหรา ก็ทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมระดับสูง ตัวถังถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ทันสมัย ผสมผสานความบึกบึนและความโฉบเฉี่ยวได้อย่างลงตัว ทำให้รถแทรกเตอร์คันนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่นเรื่องการใช้งาน แต่ยังดูดีในเชิงดีไซน์ด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ Massey Ferguson รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังที่แข็งแกร่ง เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบขนาดใหญ่ที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับงานหนักในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการไถดินการลากอุปกรณ์หรือการใช้งานในไร่นาขนาดใหญ่เครื่องยนต์ยังถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งพลังและความคุ้มค่า ระบบเกียร์ของ เอ็ม เอฟ เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเกียร์ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างแม่นยำ ช่วยให้ผู้ขับควบคุมได้ง่ายลื่นไหลไม่สะดุดแม้ใช้งานในสภาพพื้นดินที่ยากลำบาก อีกทั้งระบบไฮดรอลิกก็ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น รองรับการยกอุปกรณ์หนักได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นไถคันไถหรือเครื่องจักรเสริมอื่นๆ ห้องโดยสารก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบห้องขับขี่ให้กว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งถูกบุด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระทำให้ผู้ขับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องทำงานเป็นเวลานาน พวงมาลัยแบบใหม่ควบคุมง่ายหน้าปัดแสดงผลเป็นระบบดิจิทัลที่อ่านค่าได้ชัดเจน เพิ่มความสะดวกและความทันสมัยให้กับการใช้งาน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของความปลอดภัย Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี ใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างเลดรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ระบบเบรกที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการทำงาน ดีไซน์ภายนอกของตัวรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ถือว่าแตกต่างจากรุ่นก่อนก่อนอย่างชัดเจนสีขาวเงางามตัดกับโครงสร้างที่แข็งแรง ดูหรูหราราวกับยานยนต์แห่งอนาคต ในโชว์รูมรถคันนี้ยิ่งโดดเด่นด้วยแสงไฟที่สะท้อนกับพื้นมันเงา ทำให้เราเห็นรายละเอียดทุกจุดอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะที่ดีกว่า หรือเส้นสายของตัวถังที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ทันสมัย สำหรับเกษตรกรไทยรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แต่ยังช่วยลดต้นทุนในระยะยาวด้วยการประหยัดน้ำมันและการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ตัวรถถูกออกแบบมาให้เข้ากับสภาพไร่นาและภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี ยังเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งงานไร่และงานสวนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยพลังเครื่องยนต์และความทนทาน ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรือไร่นาผสมผสานรถคันนี้ก็พร้อมรองรับทุกความต้องการ นอกจากฟังก์ชันการใช้งานแล้ว Massey Ferguson ยังให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ที่สะท้อนความเป็นมืออาชีพของเกษตรกรในยุคใหม่ รถแทรกเตอร์สีขาวที่เงางามนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจ ความทันสมัยและการพัฒนาไปข้างหน้าในโลกเกษตรกรรม สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องพลังดีไซน์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยี Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามรถคันนี้จะไม่เพียงช่วยงานในไร่นา แต่ยังช่วยยกระดับการทำเกษตรของคุณให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Massey Ferguson MF เจ็ดสองห้าศูนย์ ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Royal Frame ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและเทคโนโลยีล่าสุดในวงการยานยนต์และการเกษตร ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ